ซ้าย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 อ่ะจุ่มไป
สีอะไรวะ
สีเขียว อ้าว
ไม่น่าใช่แน่เลยกูว่า
ผสมมันจะไปออกเนื้อเนื้อปะ
ไหนไหน
เนื้อเนื้อปะ
โอ้ออกแดงแจ๋เลยออกแดงแจ๋เลย
แล้วก็จุ่ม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 สีเหลืองใหม่
จุ่มนะจุ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอีฟอยู่อนุบาลตู้ซ่อนหมีค่ะ ไปสิ
ผมอยู่แป๊บนึง หนูชื่อนกอยู่อนุบาลหมีน้อยค่ะ
คนละโรงเรียนนะ
สนิทกันตั้งแต่เด็กเลยอย่างนี้เหรอ
มาเจอกันหน้าโรงเรียน
ใช่มาเจอผู้ชายนะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ชื่อวีนะคะมากับพี่สาวค่ะ ชื่ออาลาดินชื่ออาลาดิน
นี่
ไม่ได้
นะ
เออชื่อมาอาลาดินมาจากไหนวะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายแม็กครับผมมากับน้องซีซาเม่ครับ
อะไรคือซีซาเม่
ชื่ออะไรอ่ะ
เอาจับ
ซีซาเม่สตรีทครับผม
เอามาจากข้างนอกเมื่อกี้
สวัสดีค่ะทีม
โอ้ชื่อเฟเวอร์
วันนี้จากการแต่งตัวก็รู้อยู่แล้วเนอะว่า challenge ของเราเกี่ยวนี้เกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
ทายสัตว์
ใช่ถ่ายกิฟ
กูว่าเชิญทั้งคู่ออกไปเลยดีกว่า
วันครู
เอ้ยถูกต้อง
วันพ่อ
คือเห็นอย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วเนอะว่า challenge ของเรานี้เกี่ยวกับเรื่องของวันเด็ก
อ่าฮะ
ด้วยความที่ยังมีควันหลงของวันเด็กอยู่ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแค่วันเดียวก็ตาม ตอนเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่พ่อแม่จะชอบพาไปไหนบ้าง
ร้านค้าตรงบ้านอะแล้วคือเขาจะชอบจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยสอยดงสอยดาวจับฉลากอะไรเงี้ยก็จะคือไปรวมอยู่ตรงนั้น
ก็น่าจะพาไปแบบดรีมเวิลด์มั้งสวนสนุก ใช่ผมชอบเล่นเครื่องเล่นมากๆเลย
กลัวจะไปเล่นพวกสวนสนุกสวนน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่พาไปอ่ะ ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยพาไปเท่าไหร่เลยอ่ะ
สวนสัตว์ต้องมีเขาดิน สวนสนุกแดนเนรมิต
ไปงานวัดไปอะไรอย่างเงี้ย
สนุก
แล้วก็ไปเต้นไงวันเด็กอะชอบเต้นสุดเพลงชาชาทารักกันนะอาชาชาชาอาชาชาชาท้ารักออกไปอะ
นาตาชาลูกทุ่งปะเหมือนคุณครูเล่นนักร้องลูกทุ่งเลยอ่ะอนาตาชาท้ารักออกไปใช่ปะ
ชาชาท้ารักออกไป
เอาดีๆแม่รู้เลยปะตอนนั้น
แม่รู้เลยตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเป็นตั้งแต่อนุบาล2แล้วพ่อแม่ก็รู้
challenge ของเราในวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนกิจกรรมในวัยเด็ก ท้าให้ระบายสีปูนปลาสเตอร์
กูไม่คิดเลยแนวมาแนวนี้ กูไม่ว่ากูจะได้ทำศิลปะอีกแล้วอีนุกงานถนัด
งานถนัด
งานถนัด
กติกาใน challenge นี้นะครับก็คือให้ระบายสีปูนปลาสเตอร์ ภายในระยะเวลา 30 นาที โดยคนที่ระบายจะถูกปิดตา ส่วนอีกคนจะเป็นคนคอยบอกและไกด์ต่างๆ เมื่อครบ 15 นาที จะสลับตำแหน่งกัน หลังจากนั้นให้ตั้งชื่อผลงานและ present ด้วย
มันดูไม่ซับซ้อนอ่ะมันยากตรงปิดตานี่แหละ
ยากมากเราไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ตัวใหญ่หันไปดูดิ ตัวเท่านี้แล้วมันจะควบคุมทิศทางยังไงอะ
เห็น
เดี๋ยวให้อีฟบอกก่อนว่าตุ๊กตาข้างหน้ามันคืออะไร
มันคือไอ้นี่ป้าดัมโบ
ดัมโบเหรอ
ดัมโบไหนวะ
มันคือน้องเทเลทับบี้
ซึ่งตัวนี้สามารถเป็นได้ทุกตัวเลยนะ
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะลงสีอะไรไง
ใช่เพราะว่าข้างบนมันหักไงก็เลยไม่ได้บอกว่าสีอะไร
เออใช่หัวข้างบนไม่มีรู้เลยว่าคนหิ้วอ่ะตอนถืออารมณ์ไหน แบบเหวี่ยงแล้วฟาดกับพื้นอ่ะไม่พอใจ
เป็นงู
งูเลยเหรอ
กบเป็นกบ
บีนางคือเจ้าหญิงของดิสนีย์คนหนึ่งเจ้าหญิงเบล
Beauty and the Beast หรอ
ใช่ใช่ จำได้ไหม
จำได้จำได้ชุดสีเหลืองๆเขียวชุดสีเหลืองๆเขียว
ชุดสีเหลืองๆนะผมสีน้ำตาลดำๆที่ถือดอกไม้ดอกกุหลาบด้วยสีแดงแล้วเราจับมามันจะมีความเสียวหน่อยมันจะมีความเสียวหน่อยดอกกุหลาบเลื่อนไปมันจะเป็นไม่ใช่อย่าไปจับนมมันลงมาลงมาเห็นดอกกุหลาบแบบนั่นคือมันจะมีก้านสีเขียว
อีหนู มึงต้องฟังกูแล้วก็มีสติเคลื่อนไหวมือช้าช้า
เคลื่อน
อะไรนะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหว
พร้อมแล้วไปจ้า
มึงเอาพูดกันมาอันนึงเริ่มมาอันนึง
สองอันเลย
ฮะกูว่าเดียว ทำไมมึงเด้อ
น้ำก่อน
แล้วดีดออกดีดออกนิดนึง มึง เวลาดีดเขาดีดกับแก้วไอ้
บีเอาชุดก่อนเอาชุดสีเหลืองก่อนไปจิ้มมันแล้ว
ชุดยากอ่ะ
จุ่มเข้าไปจุ่มเข้าไปไม่จุ่มเข้าไป ไปไปพอ
เดี๋ยวค่อยๆเอามือเลื่อนลงไป ขวาขวาขวานิดนึงขวา
ขวาไงเนี่ยขวาไปไง
ขวาก็ขวาแป้งไงถูกแล้ว
ถอยอีกถอยนิดนึงถอยเข้าตัวลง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 เหมือนขี้ตุ๊กตากันนะลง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 มาเลยลงจุ่มลงจุ่มลง เก่งมาก
ชุดอยู่ตรงไหนอ่ะหนูไม่รู้ชุด
ด้านล่างเอามือนิ้วกลางนิ้วกลาง
นิ้วกลาง
เอามือนิ้วกลางนิ้วกลาง
นิ้วกลาง
ไม่นิ้วกลางที่จับข้างล่างตรงนั้น
แหละทาเลยนะ
ทาเลย ไม่ได้ทาเล็บนี่ ไม่ไปทาชุดก่อนไม่เก็บแล้วมึงต้องไปทา
ค่อยๆลงไป เรียบร้อยนี่คือสีเขียว
อ่ะฮะ
จำไว้หลังจากนั้นพี่จะไม่บอกต่อ
แล้วจะรู้ได้ยังไงเรา
เอาขึ้นมา
เอาเลยปะเอาเลยนะ
เอาเลยอันนั้นเป็นอย่าเพิ่งฟัง
ก็บอกให้ลงไป
เราระบายลงไปป้าบอันนั้นคือส่วนหัวเพราะฉะนั้นระบายให้ทั่วหัว ระบายระบาย โอ้ยตาโดนไปด้วยไม่เป็นไร เอาให้
ไปแก้วดิ
เอาให้ทั่ว
เข้าไป อุ้ยมึงรู้ตำแหน่งนี่ว่า
ถูกแล้วเหรอ
ถูก
แล้วไง
แล้วลงอีกลงอีกแล้วก็จิ้มเข้าไป ไปทางซ้าย ถูกแล้ว เก่งมากถูกเออไปเลย
เย
ไหมเยอะเยอะ ขี้แล้ว
ไปอ่ะถูกต้องขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
ลงไปด้านล่าง
สวย
นี่เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ได้อาเทไปก่อนทาไปทั้งตัวก่อนจุ่มสีใหม่สีหมดแล้ว
โอ้โหนี่นึกว่าปิกัสโซ่ออกขวาหน่อยโอเคสีหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราสีใหม่ขวาขวาขวาเฮ้ยขวาเฮ้ย มึงใจเย็นมึงใจเย็นดิ
แล้วก็จุ่ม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 สีเหลืองใหม่
จุ่มนะจุ่ม
เหมือนเดิมเอ้ยตรงนั้นเลยมึงรู้
อันนี้เหรอ
มึงเก่งมากเซนมึงดีมากเลยลงเลยศิลปินเอกของประเทศไทย
ไปหมุนตัวหน่อยหมุนตุ๊กตา
หมุนตุ๊กตา
หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
หมุนอีก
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 ไปถูกต้อง
สวยแน่เลยอ่ะแม่
ขวาโอเคถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ไม่โดนลูกตาเลยแม่งเลยอ่ะไป ไม่โดนตาเลยแม่งเลย
เอาหัวไหม
ได้เปลี่ยนผู้กันตรงกลางมันตรงกลางนั่นแหละนั่นแหละ ตรงกลางไป
สีดำนะ
ใช่
ชัวร์หรอผมมันสีดำหรอ
จริงๆผมมันสีน้ำตาลแต่เป็นดำไม่เป็นไร
เอามือออกซ้ายออกซ้าย โอเคไปทั้งแขนซ้ายไปทั้งแขน
นี่ล้างแขนแล้ว
ไปอีกไปอีกออกไปทั้งแขนโอเค
ตัวมันอยู่นี่ไง
ไม่ดีจะจุ่มน้ำล้างสีอ่ะแต้มไปที่สีเขียว นั่นแหละโอ้โหมันรู้ว่ามันคือสีเขียวไป
ไม่รู้
ไปออกซ้ายไป
แล้วก็จุ่มสีไม่ต้องจุ่มน้ำมึงจุ่มน้ำทำไมน้ำเป็นสีเหลืองแล้ว
เอาล่ะพี่จู
เช็ดก่อนเช็ดก่อนถอยเข้าหาตัวแล้วก็ไปทางขวา ลง ตรงที่มึงจับอ่ะทาได้เลยตรงที่ ตรงที่นิ้วมึงอยู่อ่ะบนหัว
แตะน้ำนิดนึงแตะน้ำเอาน้ำไปใส่นิดนึงสีมันจะได้แบบว่า
เก็บ
เลิศเลิศเลิศลองดื่มน้ำด้วย
ซ้าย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 อ่ะจุ่มไป
สีอะไรวะ
สีเขียว อ้าวขึ้นมา
ใช่แน่เลยกูว่า
ไปละเลง
สูตรเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยทีเนี้ยตัวของมันละ เขียวปัดเลยกูบอกเลยนะ
เอามือไปทางซ้าย หลุมนั้นเลยลงลง นั่นแหละสีแดง
อันนี้เหรอ
นั่นแหละ แล้วมึงก็เอาไปทา
ทาตรงไหนอีก
ทาหน้ามึงมั้งอี ทาตัวข้างหน้ามึง
มงกุฎจะเป็นสีเหลืองนะ
อ่าฮะ
ฝั่งซ้ายสุดฝั่งซ้ายสุด
นี่
อาจิมไม่ใช่นั่นสีขาว
ขอดูผ่านอ๋อนี่ไง
เลิศเลิศเลิศ ไม่นั่นสีขาวขยับมาหน่อย
ได้ปะ
ได้ไหนดูสิ
หมุนหมุน
บี มันไม่มีสีเลย
เอาเหรอ
ดูสีอะไรวะ
มึงจะไปจงอย่าไปขึ้นตรงตาสิ ตาเหลืองหมดแล้ว
ไหนบอกสีเขียวไง
ว่ามันดี
ไหนบอกสีเขียวไง
ทีนี้ขึ้นโอเคออกซ้ายโอเคจับตัวก่อนปั๊บมันจะเห็นปากมันเห็นปากอ่ะนั่นแหละปากละเลงไปที่ปากนั่นแหละปากเป๊ะแม่นมากใช่โอ้โหปากแดงใช่
ก็ไม่ถูกเหรออุตส่าห์นิ้วจิ้มไปแล้วอ่ะ
เอออุ้ยสวย
สวยไหม
สวยสวยสวยมากมึงนี่ กระเป๋าสีอะไรวะต้องเว้นขาวขาวเออต้องเว้นไว้น่ะมึงโดนคอน้องอยู่ตอนเนี้ย
อันนี้นะ
มึงปาดขวาเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หมดเวลาเปลี่ยนตำแหน่งจ้า
เออนั่นแหละเก็บปัด ปัดขวาปัดขวา เออถูกตรงนั้นแหละเปลี่ยนพู่กันเลยเป็นสีดำไม่ชอบอันนึง
ว้าย ป้า เออแปรงฟันนั่นแหละโอ้โห บอกเลยเอ้าหันด้านหลังหน่อยหันด้านหลัง
ไม่ได้เลยรู้ว่าสนุกมากเลย
สวยจริง
ขำน้ำตาไหลเลยค่ะ <laughs> ก็สวยออก
อุ้ยได้แต่ผมได้นะ
น่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักจริง
มึงเอายกถาดสีขึ้นมานิดนึงอ่ะ
นี่นะ
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเยอะๆจุ่มเยอะๆเออปาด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 ลงด้านล่างของตัวเยอะๆเยอะ
เริ่มจากอะไรก่อนดีพี่แม็ก
แป๊บนึงนะพี่ขอจับลูกทรงมันก่อน
ได้
อ่ะเริ่ม
สีแดง สีแดงช่องไหนอะสีแดง ทาไปเลย วิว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 ล็อกยูวิววิววิวล็อกยู อุ้ยพี่แม็กซ์มาถูกแล้ว
ลงเลยตรงนั้นอ่ะเออจิ้มไปนั่นแหละอันนั้นคือสีเขียวนะครับ
โอเคสีเขียว
แล้วพี่อยากละเลงหน่อยพี่ละเลงเลยเอาทั้งตัวขึ้นอีกเออนั่นแหละนั่นแหละเออเยอะๆเยอะๆระบายข้างหลังด้วยระบายข้างหลังด้วย ข้างหลังไม่ใช่พี่หลังโก้ เออ
หมุนหมุนโอเคพอก็สวยแล้วสวยแล้ว
โอเคโอเค
หันตัวน้องกลับมา
สวยแน่เลย
สวยแน่เลยอ่ะแม่
สวยมึงสวย
คือคนมันชำนาญอะเนาะทำนิดเดียวมันก็
เก่งเก่ง
ได้แล้ว
เดี๋ยวต่อไปเราจะระบายท่อกันนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก้านเอาสีอะไรดีก้านอ่ะ
ก้านเขียวก้านเขียว
เปลี่ยนสีฝั่งของเออขึ้นมาอีกอันนึงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้เหลือง
ไม่ใช่ขึ้นมาอีกอันนึงไม่ใช่อีกอันนึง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 เออ
ไป
จับตรงก้า ไม่เออนั่นแหละนั่นแหละเห็นเออเออนั่นแหละนั่นแหละพี่เออ
นี่เหรอ
ลูดเลย
เดี๋ยวนะ
แม็กกี้ปาบาร่าเป๊ะหูเละแล้ว พอเลิกยุ่งตรงนั้นเลิกยุ่ง
อสูรและโฉมงาม
ทาปากดีกว่าทาปากเออนั่นแหละจิ้มเยอะๆจิ้มมาเยอะแล้วทาปากมัน ปากเออปากพี่ก็ได้เอาเข้าไปเลยเราเอานิ้วจิ้มมาเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละแม่นแม่น
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อันนี้โดนอยู่เหรอ
โดนอยู่โดนอยู่ อยู่
ลงมาอีกเออลูดลูดลูดยาวๆเลยลูดเออทาโต๊ะไปเลยนั่นแหละทิ่มตรงๆเลยทิ่มเออลูดลูดขึ้นลูดลงสูงอีกลูดขึ้นสูงอีกลูดสูงอีกลูดขึ้นสูงอีกลูด ขึ้นสูงอีกเออ
ไปทางขวามือมึงอุ้ยมันโดนตัวเหรออีฟขวามือมึง
นี่ ขวา
เออขวา ปาทางเออตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
เนี่ยเหรอ
ถูกต้องสวยที่สุดยัง เข้าไปอีกเข้าไปอีก
มันไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่โดนเข้าไปอีกเข้าไปอีก
มันเปิด
หน้ามาสีอะไรอ่ะ
หน้ามันสีเนื้อเดี๋ยวผสมสี
อ่า
เรามีทริคสำคัญมันไฮไลท์ของช่วง
สีไหนกับสีไหนมั่ง
แดงเหลืองแล้วก็ขาวเอาไปผสมตรงนี้ขาวอยู่ตรงนี้เอาผสมตรงนี้อันนี้เหลืองอะเนาะ
เออผสมว่าเออ
ผสมแล้วก็แดงนี่เนาะ
เออผสม
ผสมมันจะไปออกเนื้อเนื้อปะ
ไหนไหน
เนื้อเนื้อปะ
อ๋อออกแดงแจ๋เลยอ๋อออกแดงแจ๋เลย
หันด้านหน้าให้หน่อย เฮียเลย
สวยงาม
แก้อะไรดีวะพี่ แก้อะไรดีวะพี่เอาพุ่งตรงนะที่มันเต็มแล้วหมดเวลาเลยได้ปะ
เขียนลายเซ็นดิ
อ่ะอยากเขียนลายเซ็นงั้นเอาสีเหลืองๆไปเลย
กูกำลังงงกับซ้ายขวามึงอยู่
กูต้องเป็นซ้ายขวากูใช่ป่ะ
ใช่มึงเอาซ้ายขวากูเหรอ
อ่ะ
อ่ะซ้ายขวากูนะเช็ดผู้กันเออตรงนั้นตอนพอค่ะสวยแล้วสวยแล้วหัวสวยมากหัวสวยแล้วโอเค
อ่ะได้ โอเค โอเค น้องหายโดนรถชนยังน้องรักษาตัวยัง
อ่ะอันนี้อาจจะคว่ำไปแล้วแล้วก็ <laughs> มึงเอามือเข้าไปทางซ้าย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูจัดการให้
เก่งมากใช่เอฟถูกต้องอันนั้นคือเออใช่ใช่มันใช้มือช่วยวะ
เดี๋ยวก่อนหน้าอยู่ไหนอะ
เออนั่นแหละหน้านั่นแหละหน้าทาเลยนั่นแหละสวย
เขียนอะไรวะเขาเขียนอะไรวะ
เขียนว่าแป้ง
โอ้โห เก่งสุดยอด
อัจฉริยะ
พี่ยกขึ้นมาข้างหน้าจุ่มเลยก็ได้จุ่มเลยก็ได้จุ่มไปเสร็จแล้วพี่ก็ยกมือขึ้นมาแล้วพี่ก็ไปทางซ้ายนั่นแหละจุ่มไปเลยนั่นแหละ ลงไปดิ
สวย
ลงไปอีก
ลงไปก็แขนกูดิ
เขียนชื่อตัวเองดิ เออ นั่นแหละเข้าไปตรงตรงตรงเออนั่นแหละแล้วก็ละเลงไปทางซ้ายขวา
ฮะ
ซ้ายขวาละเลงทางซ้ายโอ๊ยแล้วมันเจ็บทำไม
ขวาผู้กันไปทางขวาขวาอีกกูงงว่ามึงเอาซ้ายมือกูหรือซ้ายมือมึงเลย เอาจริง
ตอนนี้กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่กูขอพูดก่อนเอาจริงๆนะเพื่อนสับสนซ้ายขวาไม่ได้เกี่ยวกับซ้ายมือมันหรือซ้ายมือนี่โอเคเอาผู้กันเข้าไป
นี่เหรอตา
ใช่นั้นตาเอาผู้
นี่ตาเหรอนี่ไงกูเจอตาแล้วเดี๋ยวกูจัดการให้
ใช่ มึง อย่าพูดมึงอย่าพูด สีแดงสีแดงสีแดงคือช่องจากซ้ายมือมึง
อันไหน
หนูว่าเราเอาสีดำจิ้มตรงตามันดีกว่าเอาเล็กๆกับจิ้มแบบไม่ต้องจิ้มเยอะอะจิ้มแบบจิ้มอย่างเงี้ย
อาจจะ
จิ้ม จิ้ม
ได้
สวยมา
สวยแล้วแหละ
เออสวยแล้วไม่อยากไปเติมอะไรมาแล้วว่ากลัวมันพัง
เฮ้ย
เวลาพอดี สวยนะผมอ่ะ
มึงทำไมโตเลยอ่ะ ได้อยู่
สวย สวยนะไม่สวยตรงไหนปากกาวง
มึงไหนตามันนี่ทั้งหน้าเลยอ่ะ เหมือนลิงสแหมเลยอ่ะไม่เหมือนเทเลทับบี้อ่ะ
เฮ้ยกบเขียวปีเลย
เอ้ยเขียวอยู่
และนี่ก็คือผลงานของคู่อีฟ
นุกประติมากรรมชิ้นเอก
ก็คือชื่อผลงานว่า
น้องสวยประจักษ์
เทเลทับโบ
เทเลทับโบ
เอาชื่อไหนกันแน่เนี่ย
เทเลทับโบ
เทเลทับโบ
เทเลทับโบมาจากอะไรอ่ะ
เทเลทับบี้ที่นาโบ
ดูตรงหน้าเนี่ยรู้เลยเป็นเทเลทับบี้ที่แบบขยันแล้วก็เป็นคนสู้งานทำงานจนหน้าดำอ่ะแล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นดูไม่ออกหรอคะมันคือดาวเรือง
ดาวเรืองกับอัญชัน
เป็นเทเลทับบี้ที่วิ่งอยู่ในทุ่งไทย
ใช่
ไม่ได้อยู่ที่ต่างประเทศนะ
มาแล้วค่ะ
และนี่ก็คือผลงานของแม็กกี้บีนั่นก็คือผลงานที่ชื่อว่า
เบลล่าร้านรักค่ะ
ชื่อยังไง
ให้หนู
อธิบายก่อนเลย
หนูแทนเลยนะ ด้วยความที่เราสองคนน่ะเป็นสายนางงามด้วยกันทั้งคู่ ใช่แล้วเราก็ชื่นชอบมิสยูนิเวิร์สปี 2018 มากก็คือแคทริโอนาเกรย์แล้วนางใส่ชุดราตรีสีแดงรู้สึกว่าชุดมิสยูนิเวิร์สของแคทสวยชุดนางจะเป็นชุดลาวามีไฟเป็นชุดเล่นกับสีนี่มีความเล่นทรงเล่นสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบมี inspiration มาจากมิสยูนิเวิร์สปี 2018 ค่ะคือแคทริโอนาเกรย์ค่ะ
เจ้าหญิงเบล
Beauty and the Beast หรอ
ใช่ใช่จำได้ไหม
จำได้ชุดสีเหลืองๆมี inspiration มาจากมิสยูนิเวิร์สปี 2018 ค่ะ
ซึ่งสีแดงอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ต้องสีอะไรกันนะ
และนี่ก็คือผลงานของคู่ฮิมแป้งนั่นก็คือชื่อว่า
เคโลเละ
ที่มาที่ไปของชื่อหน่อย
ต้องบอกอะไรอีกกับภาพมันหาอยู่ตรงนี้
มันบ่งบอกตัวตนและคุณลักษณะของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เคโลคือกบ
ถูกต้อง
เละ
ก็คือเละ
สามารถให้อีกคำได้
ว่า
เคโลเละเทะ
เป็นแบบชื่อยาวกับชื่อสั้น
ถูกต้อง
เป็นไงบ้างกับ challenge นี้
กูว่ามึงน่าจะมีความในใจ
กูมีความในใจอยู่
อ่ะพูดมา
จำนวนหนึ่งเลยแหละ
เอาว่ามา
กูงงมากซ้ายขวาอันไหนซ้ายไหนขวาคะ
เอาจริงนะ เวลาหลับตาเราฟังอ่ะ เหมือนแยกไม่ออกว่าแบบจะซ้ายเขาหรือซ้ายเราซ้าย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 กูซ้ายกู ไม่ซ้ายกูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสับสนอยู่
งั้นกูเปลี่ยนให้นะ เอาเป็นซ้ายซ้ายกูไปเลยนะ ก็เป็นซ้ายลุกไปเลย มันดึงซ้ายตัวเองว่ะ กูก็เลยแบบเอ๊ะสรุปไม่ใช่ว่ามันสับสนว่าของใครแล้วมึงอะสับสนนี่
มันก็ท้าทายดีเนาะแม่เนาะเออได้นึกถึงวัยเด็กทำให้นึกถึงสมัยก่อนตามงานวงงานวัดเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะ มันได้ส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนาะเออ มันก็ถือว่าสวยนะถ้าเรามองเป็นศิลปะ
เหมือนสโลแกนที่น้องบีเคยบอกศิลปะ
ไม่มีวันตายตัว
เออ
ผ่อนคลายอ่ะ
ต่อเติมวันเด็ก เพราะว่าตอนเด็กผมไม่เคยระบายสีอะไรอย่างนี้เลย
เออดีใจด้วยได้ทำมานะ
เศร้าเลย
อย่าร้อง
ก่อนจากกันเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่แต่งคำขวัญวันเด็ก
กี่คอนเทนต์เนี่ย
ไม่ให้แต่งคำขวัญคนละท่อน ท่อนที่ 1 ท่อนที่ 2 คนคู่ถัดไปคู่ที่ท่อนที่ 3 ท่อนที่ 4 คู่ถัดไปท่อนที่ 5 ท่อนที่ 6
ได้เราจะได้เอามารวมกันเป็นคำขวัญวันเด็กของตู้
ตู้ซ่อนหมีอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคำขวัญวันเด็กของตู้ซ่อนหมีปี 2565 นั่นก็คือ
เด็กเอ๋ยเด็กดี
ทำไมมึงเริ่มง่ายอะทำไมมึงเปิดง่ายอ่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดี
สุขีอารมณ์จ้อ
พูดจาให้ไพเราะ
ทำตัวเหมาะเป็นเด็กไทย
ถ้าน้องไม่มีใคร
DM หาพี่เอ๋ย
เตรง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 
แม่ค้าแม่ค้าเอา
เอาอะไรคะ
ข้าวหน้าหมูกรอบหนึ่งกล่อง
ข้าวหน้าหมูกรอบใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปจัดหมูก่อน นี่แน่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 อ้าวอ้าวอ้าว
หิวแล้วหิวแล้ว
มันไม่เหมือนอาม่าแล้วกูโยกอีกนี่แน่นี่แน่อ่ะข้าวหมูกรอบได้แล้วจ้า
เท่าไหร่
จ่ายมา 20 บาท แล้วคือที่จ่ายก็คือใบไม้นะ
ใช่
ใบไม้
ใช่
เป็นทั้งเงินเป็น
จ่ายทิปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก้อนหินเป็นเหรียญอย่างเงี้ย
ใช่
อยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์แต่มันก่อนไม่สวยไง
คือเขาไม่คัดใช่ไหมล่ะแต่หนูได้เป็นทุกปี เพราะว่าหน้าตาดีค่อนข้างตาดีแหละ
นี่ก็มั่นอ่ะ มั่นแล้วก็ขายแบบขาย
ไม่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ทุกปีไหนเราตั้งการ์ดสี
อ่ะตั้งการให้ดูหน่อย
เออเออ สู้ ซา สู้ สู้สู้ซาซาปะทังกาปะทังกีสู้สู้ซีซีปะทังกีปะทังกาประมาณนี้ สู้ ซา สู้ สู้สู้ซาซาปะทังกาปะทังกีสู้สู้ซีซีปะทังกีปะทังกา
สีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปะทังกาปะทังกี